เนี่ยคุณผู้ชม ก็สิได้แต่ละบาทแต่ละอันเห็นไหม มันก็ยาก อันนี้คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวมาลองใส่เบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเหลือกระดาษทรายลงกระดาษทรายอีกรอบเนาะเสร็จละ แล้วก็ ติดไก่ละที่นี่ครับท่านผู้ชม เห็นบ่ กว่าจะได้ท่านผู้ชม เออ เป็นเหนื่อยเหมือนกันนะครับนี่สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คันนี้เนาะ ทรงพุดเดิ้ลครับ พี่หน้าขึ้นรูปไปแล้วเนาะนี่ครับยังบ่ทันได้เห็นเนาะ นี่ครับ พี่หน้าก็ ขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามเนาะเข้ามาสอบถามทางคอมเมนต์ทางติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ เนาะพี่หน้าขอบคุณหลายๆ เนาะ งานเป็นงาน handmade นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว มาเบิ่งพุดเดิ้ลคันนี้จะสวยงามบ่ ครับ เดี๋ยวมาขึ้นรูปกันเนาะ เนี่ยคุณผู้ชม ก็สิได้แต่ละบาทแต่ละอันเห็นไหม มันก็ยาก ได้ทรงประมาณนี้แหละครับผม เป็นทรงแล้วเห็นป่ะคุณผู้ชม พุดเดิ้ลเนาะ <laughs> ก็สิได้ นี่เริ่มเป็นซ่องแล้วครับท่านผู้ชมเฮ็ดยากครับ พี่หน้าบอกเลย เบอร์ละเอียดเบอร์ศูนย์ครับรอบสุดท้ายครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม สวยปะ ทรงพุดเดิ้ลของพี่หน้า นี่ ได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปใส่กาวกันเนาะ ใส่กาวแล้วก็ใส่ไก่ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบขั้นกันครับผมเนาะ ทรงพุดเดิ้ลนะครับเนาะท่านผู้ชม สวยงามนะครับนี่เห็นปะ ก็ ปืนยิงกาวครับ กระเต็บ กาวห้อน แล้วก็ สายนี่ของพี่นายเพิ่นเบิดเนาะ อืมท่าน แล้วก็ใส่ไก่ต่อครับผม กรรไกรบ่คมเลยครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเลยครับกำลังหมอมือครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวมาใส่ไก่กันครับผม ใกล้ๆกันครับ ใช่
โทรศัพท์สิบาทสายตาเจ้าของ
มันเป็นอย่างเฮ็ด เบิ่งในจอ เมมเต็มอยู่ ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ ย้อนแสง คันนี้เป็นไก่เบสครับผม หกฟุตครึ่งเนาะ ใส่ครีมดึงให้มันแน่นๆครับ เฮ็ดยากอยู่ครับเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ทั้งนี้มันหลายกว่าว่ะ เอาไหม จัดให้สวยงามครับท่านผู้ชม
สสเต้เข้าไปหา ซื้อเกาเหลามาสดร้อนๆหรอปะ
บ่ายโมงอ่ะ
งูเจียววะนี่ไหมสสเต้
ซื้อร้านไหน
ร้านโม่จัก
ร้าน ฮะ
โม่จักว่าท่านอยู่เอิ้นมัน แถวนี้ผมบ่เคย ผมบ่ค่อยกินข้าวแถวนี้เด้ ส่วนผมไปกินอยู่ อยู่แถวบ้านยางแถว หลาย
มันบ่ฮู้ดอกมันบ่ได้ออกไปไส ครับ เดี๋ยวเรามาเคลือบคัน ตอนนี้ติดใกล้เสร็จแล้วครับ สวยงามครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเรามาเคลือบน้ำยากันเนาะครับเนาะ น้ำยาสองอย่างมันคือเก่าครับผม ท่านผู้ชม เอฟ ซี ถามหามาหลายคนนะครับว่าน้ำยาขวดน้อยเอามาจากไหนราคาเท่าใดเนาะ เอ่อหาซื้อได้ตามร้านเอ่อขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับเด้อ เอ่ออันนี้พี่หน้า สั่งมาจากธนบุรีครับผม เงางามแล้วก็แห้งไว อ่ะหมดแล้วเหรอลูก โอ้ เปื้อนเลย คนให้เข้ากันครับ อ่ะเดี๋ยวรอน้ำยาแห้งครับผมมาลุ้นเบิ่งกันเนาะ ครับท่านผู้ชม ขั้นพุดเดินเอ่อรอกเบสของพี่หน้าก็เสร็จแล้วเนาะให้เบิ่งใกล้ๆครับ เคลือบน้ำยาเราสวยงามครับท่านผู้ชมเห็นปะ หกฟุตครึ่งนะครับตอนนี้พี่หน้ามีระยะเดียวครับผม แล้วแต่ไม้เนาะท่านผู้ชม บางที่ก็หกฟุตหกฟุตหน่อยๆแต่พี่หน้าบ่เฮ็ดเกินนี้ครับผมเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่นี่ครับไก่ตัวหน้า สวยไหมครับ สวยงามครับท่านผู้ชม หกฟุตครึ่งครับ เคลือบน้ำยาแล้วออกมาแล้วสวยครับ นี่ครับ ทรงพุดเดิ้ลครับผม แต่พี่น่าเสียเอารอก ใส่ให้เบิ่ง นี่ครับ ใส่รอกเข้าไปแล้วสวยครับท่านผู้ชมเห็นปะ ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็กดทัก ไอ ดี ไลน์พี่หน้าได้เด้อครับเด้อหรือกดโทรเข้ามา ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด สี่ หก ศูนย์ ห้า สอง ครับผม ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด สี่ หก ศูนย์ ห้า สอง ครับ นี่ครับ ใส่รอกแล้วสวยงามท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่หน้าให้เบิ่ง action คันนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม action คันครับผม นะทำไมที่แก้นี่ครับท่านผู้ชมจะเด้งกลับไปอยู่ที่เดิมครับเห็นปะยังตรงอยู่คือเก่าครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับกำลังพอดีครับ ตีเนื้อปลอมตีจิกตกกุ้งตกหมึกได้หมดเลยครับผม พี่หน้าก็ขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำติชม ที่เอ่อกดเข้ามาหาพี่หน้าเนาะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง ทุกๆคนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะพี่หน้าก็ตอนนี้พี่หน้าก็ดีใจครับผมเพราะว่ามีคนเข้ามาเบิ่งเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็มีคนทักเข้ามาอยากได้ของ กลายเป็นว่าเอ่อพี่หน้าก็มีรายได้เสริมขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ก็ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่นี่พี่หน้ากับพี่นี่ เอ่อ คลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ นี่แหละครับเป็นภูมิปัญญาเนาะเป็นวิธีการทำเป็นงาน handmade ครับท่านผู้ชม เฮ็ดยากครับกว่าสิได้แต่ละหลังเนาะแต่กับพี่หน้ากับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดที่สั่งเข้ามาก็ใจเย็นๆนะครับเด้อเพราะว่าพี่หน้าเฮ็ดโดยมือเนาะบ่ได้มีเครื่องมือเลยครับผม ช้านิดนึงแต่สวยงามครับผม ขอบคุณครับติดตามคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม